I know you told your friend you're not okay.
มาเรียนกันต่อหน้า สิบเก้า นะครับนะวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง Smile หนึ่งนะครับ ในส่วนที่เป็น workbook หรือเป็นแบบฝึกหัดนะครับคำสั่ง trace นะครับนะอ่านว่า trace นะครับ แปลว่าจงเขียนทับ หรือแปลว่าจงแกะรอย หรือจงวาดรูปนะครับนะ and นะครับอ่านว่า and a n d อ่านว่า and แปลว่าและนะครับ m a t c h นะครับ m เท่ากับมอม้านะครับ a เท่ากับสระแอะนะครับ T เท่ากับทอทหารตอเต่านะครับ C H เท่ากับชอช้าง แต่ชอช้างลงท้ายนะครับ ก็ใส่การันซะเลยก็ไม่ต้องอ่าน อ่านว่า match นะครับ match นะครับ แปลว่าจับคู่ หรือแปลว่าเกมการแข่งขันกีฬาก็ได้นะครับ เช่น sport match ระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์อะไรประมาณนั้นนะครับ เราเรียกว่าเกมการแข่งขันกีฬา แต่ในที่นี้แปลว่าจับคู่นะครับนะ จับคู่ the T H E ว่า the นะครับ ไม่ต้องแปล number นะครับ N เท่ากับนอหนูนะครับ U เท่ากับสระอา M เท่ากับมอม้า B เท่ากับบอใบไม้นะครับ E R เท่ากับสระเออนะครับ ส่วน S นี่เป็นพหูพจน์นะครับนะ อ่านว่า numbers นะครับ ซึ่งแปลว่าตัวเลข ดังนั้นแปลว่าจงเขียนทับนะครับ แล้วก็จับคู่กับตัวเลข ดังนั้นเขียนทับลงไปนะครับว่า O N E one นะครับ อ่านว่า one แปลว่าหนึ่งครับทีนี้นักเรียนถ้าเกิดนักเรียนถามว่า O N E แล้วอ่านว่า one ได้อย่างไรนะครับนะ แล้วทำไมตัววแหวนทำไมไม่มีตัว V และ W นะครับ ความจริงแล้วตัวนี้นะครับนะ อาจจะออกเสียงเป็นอันก็ได้นะครับนะ O เท่ากับ O อ่าง N เท่ากับนอหนูนะครับ แล้วก็ใส่สระอาเข้าไปอ่านว่าอันอันอ่านเร็วๆนะครับ เป็นอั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 นเป็น one นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ คุณครูคิดว่านะเขาถึงได้อ่านว่า one เขาถึงไม่ได้อ่านเป็นอันนะครับนะ one เดี๋ยวนักเรียนอาจจะงงว่าเออทำไมอ่านว่า one เอาเป็นว่าเขาอ่านมาว่า one เราก็อ่านตามก็แล้วกันนะครับนะ ก็ขีดมาที่หนึ่งชิ้นก็คือหนังสือนะครับหนึ่งชิ้น เขียนทับลงไป trace ลงไปนะครับ T W O U นะครับ two two ก็เหมือนกันนะครับนักเรียนอาจจะงงว่าแล้ว W เป็นวอแหวนทำไมวอแหวนไม่มีนะครับ W ตัดทิ้งไปเลยครับนักเรียนนะ อ่านตัว T กับตัว O นะครับ ตัว T เท่ากับตัวทหารตัว O เท่ากับสระอูนะครับอ่านว่า two นะครับ แปลว่าสองก็ขีดมาที่สองชิ้นนะครับ ขีดมาที่ desk โต๊ะนะครับสองชิ้น T H R W D นะครับ three นะครับนักเรียนเขียนทับลงไปเลยนะครับ T H นะครับเท่ากับทอทงนะครับ R เท่ากับรอเรือนะครับ double E เท่ากับสระอีนะครับเลยอ่านว่า three ขีดมาที่สามชิ้นนะครับนี่นะครับสามชิ้นคือโน้ตบุ๊กสามชิ้น พอมา four นะครับ F O U R เขียนทับลงไปนะครับ four F เท่ากับ for fun นะครับ O U เท่ากับสระโอนะครับ R เท่ากับรอเรือใส่การันซ่านะครับ ถึงได้อ่านว่า four นะครับ ก็ขีดมาที่สี่ชิ้นสี่ชิ้นอยู่นี่นะครับ อาจจะเป็น ruler นะครับ ประมาณนั้น อ่าห้านะครับ F I V E นะครับ F เท่ากับ for fun นะครับ I เท่ากับสระ I นะครับ แล้ว V E นะครับ V เป็นตัวสะกดเมื่อไหร่เท่ากับฝอฝานะครับ นักเรียนจำไว้เลยนะครับนะ ตัว e ตัดทิ้งนะครับ ตัว e อยู่ท้ายสุดบอกแล้วว่าตัดทิ้งนะครับนะคือคำว่าตัดทิ้งคือไม่ต้องนำมามามาเขียนเป็นภาษาไทยนะครับ หรือถ้าเขียนเป็นภาษาไทยก็เท่ากับการันนะครับนักเรียนนะเอาเป็นว่าเท่ากับการันไปเลย จะได้จำง่าย ทีนี้ก็เลยอ่านว่าความจริงนักเรียนจะอ่านว่าไฟก็ได้นะครับนะแต่ว่าเขาอ่านออกเสียงเป็น five นะครับ ออกเสียงเป็นนิดหนึ่งนะครับเท่ากับ for ตัว F เนี่ยให้ออกเป็นนะครับ five นะครับ อย่าอ่านว่าไฟนะครับ six นะครับแปลว่าหกนี่ห้านะครับ ก็ลากไปที่ห้านะครับนะลากมานี่เลยนะครับห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ส่วนหกนะครับ S เท่ากับซอโซ่นะครับ I เท่ากับสระอีนะครับ X เท่ากับกอไก่ซอโซ่นะครับจำไว้เลยนะครับ X นะครับ X เลยอ่านว่า six นะครับ ก็จับคู่มาที่หกนี่นะครับ อยู่ใกล้ๆเลย seven นะครับนะ S เท่ากับซอโซ่นะครับ E เท่ากับสระเอนะครับ V เท่ากับวอแหวนนะครับ E เท่ากับสระเอนะครับ N เท่ากับนอหนู อ่านว่า seven นะครับ แปลว่าเจ็ดก็ลากมาที่เจ็ดชิ้นนะครับ นี่เจ็ดชิ้นแปดนะครับ E I G H T นะครับ E I G นะครับนะ G H เนี่ยสองตัวนี้นะครับนะ เท่ากับชอชอชอช้างไปเลยนะครับ E I นะครับก็เท่ากับ A นะครับ อ่านว่า A นะครับ E I อ่านว่า A นะครับ และ G H เท่ากับชอช้างนะครับ อ่านว่า H ส่วนตัว T นะครับ นักเรียนจะใส่เป็นทอทหารการันไปก็ได้นะครับ เพราะไม่งั้นได้อ่านยากนะครับนะนักเรียน อ่านอ่านยากจริงๆครูยอมรับเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยความเคยชินนะครับนะ ตัว T ในที่นี่อ่านว่า H นะครับ เชนิดหนึ่ง H นะครับ แปลว่าแปดก็ขีดมาที่แปดนะครับเก้านะครับ nine ก็เหมือนกันนะครับ N เท่ากับนอหนูนะครับนะ I เท่ากับสระไอนะครับความจริงตั้งแต่จะอ่านว่าในก็ได้นะครับนะตัว N ตัวสุดท้ายก็เป็นนอหนูการันซะเกลออ่านว่า nine นะครับ อย่าอ่านว่าในนะครับนะ nine นะครับ เหมือนกับเน็กไทนะครับนะก็ไม่อ่านเน็กไทก็อ่านเน็กไทนะครับเน็กไทนะครับ แล้วก็สิบนะครับ T N สิบนะครับ T เท่ากับทอทหารนะครับ E เท่ากับสระ A N เท่ากับนอหนูนะครับอ่านว่า ten แปลว่าสิบนะครับก็ลากมาที่สิบ โอเคนะครับนี่คือการนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็คุณครูแนะวิธีอ่านให้ด้วยนะครับ จบนะครับหน้าสิบเก้า
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.